ก็สองผัวเมียนี่สิคะมาของานทำ หนูกำลังจะไล่มันออกไปเนี่ยแม่
น่ากินไหม
จานจ้ะ
ขอบคุณจ้า
พี่ กินอาหารแบบเดิมทุกวันเนี่ยเบื่อไหมอ่ะ
พี่ไม่เบื่อหรอกพี่กินอะไรก็ได้อะ เราอะเกิดมาจน กินเท่าที่มีแหละ
ม่อนว่าจะลองหางานใหม่ดูอะพี่ ที่เก่าเขาให้น้อยมากเลยอะ มันไม่พอค่าใช้จ่ายในบ้าน
พี่ว่าเราสองคนลองไปทำงานที่กรุงเทพดูดีไหม อยู่นี่ไปมันก็ไม่มีอะไรดีขึ้นอยู่แล้วอ่ะ
กรุงเทพเหรอพี่ แต่ค่าครองชีพมันสูงนะ
พี่ว่าเราต้องลองเสี่ยงดูอ่ะ เพราะ เรา อยู่นี่ไปชีวิตเราก็ไม่ได้ดีขึ้นมากกว่านี้หรอก กินข้าวดิกินข้าวดีกว่า
ลองดูก็ได้จ้ะ
ก๋วยเตี๋ยวไหมจ๊ะ ร้อนๆเลยจ้าอร่อยอร่อยนะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
รับอะไรดีจ๊ะ
พวกผมไม่ได้มาซื้อหรอกครับผมมาของานทำกันนะครับ
มีงานให้พวกเราทำไหมอะคะพวกเราเนี่ยทำได้หมดเลยนะคะพี่
โอ้ยฉันละปวดหัวจริงๆเลยไอ้พวกมาของานทำเนี่ยแล้วก็มาทั้งผัวทั้งเมียเลย ฉันไม่มีงานให้ทำหรอกไปไปออกไปเลย
พี่ครับเมตตาพวกเราเถอะนะครับพวกเราเป็นคนบ้านนอกครับค่าแรงวันละ150พวกเรา ก็ทำครับ
ใช่จ้ะพี่
โอ้ย
นะครับ
ไปเถอะไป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 
เออ
มีอะไรกันเหรอลูกอาย
ก็สองผัวเมียนี่สิคะมาของานทำ หนูกำลังจะไล่มันออกไปเนี่ยแม่
นะคะพี่นะคะเจ๊ พวกเราเดินทางมา2 วันแล้วอะค่ะ ยังไม่ได้ทำงานเลย เมตตาพวกเราเถอะนะคะ
ว่าแต่พวกเธอทำอะไรกันเป็นมั่งล่ะ
นี่แม่ แม่จะรับพวกมันเข้าทำงานจริงๆเหรอ ดูท่าทางมันไม่น่าไว้ใจเลยนะ
เขามาขอร้องถึงหน้าร้านขนาดนี้ถ้าไม่ช่วยก็ใจดำแล้วเลยลูก
ให้ผมทำอะไรก็ได้ครับแบกหามหรือยกของอะไรก็ได้ครับ
ใช่ค่ะพี่เจ๊ให้หนูทำอะไรก็ได้นะหนูทำได้หมดเลยค่ะ ถูโต๊ะยกโต๊ะได้หมดเลยค่ะเจ๊
ก็ดี งั้นก็เอากระเป๋าไปเก็บหลังร้านเลยนะ แล้วก็ออกมาช่วยเสิร์ฟก๋วยเตี๋ยวให้ลูกค้ากันแล้วกันนะ อยู่แบบช่วยๆกันนะ
จริงใช่ไหมจ๊ะ
นี่แต่ฉันบอกไว้ก่อนเลยนะว่าข้าวเนี่ยมีให้แค่วันละมื้อเท่านั้น
ได้ได้ครับขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ไปมั่งไป
แม่มันจะไว้ใจได้หรือเปล่าเนี่ย จะมาขโมยของหลังร้านหรือเปล่า
เออนาลูกคนเขาเดือดร้อนช่วยๆเขาไปก่อนเนาะ อยู่ช่วยๆกัน งั้นเดี๋ยวแม่ไปเก็บหลังร้านก่อน
มาแล้วครับ
ทำดีๆเลยอย่าให้ข้าวของเสียหาย
ครับ
เช็ดสะอาดสะอาดด้วยล่ะขยันขยันหน่อยค่าแรงวันละ150อ่ะ
ครับ
ก๋วยเตี๋ยวไหมจ๊ะ
อ้าวมาแล้วม่อน
กำลังหิวเลย
กินกันกินกัน
แล้วนี่ พี่ทำงานเหนื่อยไหมล่ะ
อ๋อไม่เหนื่อยหรอกจ้า พี่ว่าอย่างนี้มันก็ดีแล้ว ดีกว่าไม่มีอะไรทำเลย
นั่นสิพี่ แล้วหลายเดือนมาเนี้ย ร้านเจ๊แกคนเริ่มน้อยแล้วนะ ไม่รู้เจ๊แกจะให้เราทำงานต่อหรือเปล่า หลังๆมาเนี้ยก็ให้กินแต่ก๋วยเตี๋ยวบะหมี่เนี่ย ไม่ค่อยทำกับข้าวให้เรากินเลยอะ
อืม
เราจะได้ทำงานต่อไหมอะ
อืม พี่ว่า มันน่าจะเป็นที่เส้นเนี่ยแหละ มันเป็นเส้นที่ซื้อตามตลาดอะพี่ว่ากลิ่นมันเหม็นๆยังไงก็ไม่รู้อะ พี่ว่านะ เราต้องลองทำเส้นเอง
อืมเป็นความคิดที่ดีนะ เราก็ทำงานที่นี่หลายเดือนแล้วอะพอจะมีเงินเก็บอยู่บ้าง งั้น เราลองไปเปิดร้านบะหมี่เล็กๆดูไหม
อืมพี่ว่าเป็นความคิดที่ดีนะ เดี๋ยวเราลองไปปรึกษาเจ๊ดูไหม
ก็ได้จ้ะ กินก่อนได้ไหมอะหิว
อ่าจ้าจ้าจ้ากินเลยจ้า
พี่เจมส์เส้นบะหมี่ใกล้เสร็จหรือยังอะออเดอร์เข้ามาเพียบเลยพี่
หืม อ่าใกล้เสร็จแล้วจ้างั้นเดี๋ยวม่อนเตรียมบะหมี่เนี่ยใส่ถุงได้เลยนะ
ได้จ้ะ
โอเคจ้า เอ้าพี่อ้ายสวัสดีครับเจ๊สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
มาทำไมไม่บอกกันก่อนล่ะครับผมจะได้ต้อนรับ
โอ้ยสบายสบายไม่เป็นไรเลยจ้ะว่าแต่ว่าร้านบะหมี่พวกเธอเนี่ย ขายดีไหมจ๊ะ
ทำกันไม่ได้หยุดมือเลยค่ะเจ๊ ต้องขอบคุณพี่กับเจ๊มากเลยนะที่คอยให้คำปรึกษาแล้วก็แนะนำพวกเราอยู่เรื่อยๆเลยอะ
เธอสองคนเนี่ยเป็นคนเก่งแล้วก็ขยัน ฉันเนี่ยต้องขอโทษด้วยนะที่เคยดูถูกพวกเธออะ วันเนี้ยเธอมีร้านเป็นของตัวเองแล้วนะ
ฉันก็ดีใจกับพวกเธอด้วยนะที่มีกิจการเป็นของตัวเองอ่ะขอให้กิจการรุ่งเรืองเฮงๆรวยๆขึ้นไปเลยนะ
ขอบคุณครับเจ๊
ขอบคุณค่ะ
คือผมทำมาได้2 ปีกันแล้วครับตอนนี้กำลังจะเปิดแฟรนไชส์เพิ่มครับเจ๊
สุดยอดเลยเจมส์ขอให้สมกับชื่อร้านนะบะหมี่พันล้านเนี่ย
เดี๋ยวพี่กับเจ๊นั่งรอก่อนนะเดี๋ยวฉันทำบะหมี่ให้กิน
จ้ะ
ได้จ้ะ
แม่นั่งเลยจ้า
ไป
ชิมบะหมี่พันล้าน
พี่ครับ บะหมี่น้ำ50บะหมี่แห้ง50ได้หรือยังครับ
อ๋อเดี๋ยวกำลังเร่งทำอยู่ค่ะเดี๋ยวพี่นั่งรอตรงนู้นสักครู่นะ
นะครับรอสักครู่นะครับ
ค่ะ